กราบ พระมาจโลกาธิปติสัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทาสตาปราชคชาธิกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัมพยากตาธรรมากตเมธัมมากุศล ยัสมิงสมัยเยกามาวจารังกุศลังจิตตังอุปันนังโหนติโสมมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวะสัทธารัมมนังวะคันธารัมมนังวะรสารัมมนังวะโพนทัพพารัมมนังวะธัมมารัมมนังวะยังยังวะปนรับปตัสสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคโปโหนติเยวะปนตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอัตถิปติจะสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปังขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโท วิญญาณขันโทตาถกตโมรูปังขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉัตตังวาพหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังคีปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ชะปัญญาติโยขันธปัญญาติอาจายนปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปปธัมโมอกุปปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพยุปรโตอภยุปรโตภัพพาคมโนอภัพพาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน โอคโลอุปลาปฏิสาจิกัตตปรมัตเถนาติอามันตาโยสาจิกาโทปรมัตโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกัตตปรมัตเถนเตนวัตตเตนะเหวังวัตตเพอาชานาหินิขหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกัตตปรมัตเถนะเตนวัตเรวัตตเพโยสาจิกาโท ปรมัตโถตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกัตตปรมัตเถนาติมิชาน เยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยปาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชชันติ เตสังวูปสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข ไม่พิธีกร
โอเค ไมค์ปิดเจ้าค่ะ
ตั้งใจนะ ก็ให้ทุกคนได้หลับตารวมใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ท่านใดรู้หลักวิชาอยู่แล้วเราก็ทำตามหลักวิชาเลย เรารู้อยู่แล้วว่า ศูนย์กลางกายเป็นแหล่งแห่งบุญกุศล เป็นแหล่งแห่งความสุขความสำเร็จ เราก็น้อมใจเรามาตั้งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็วันนี้ก็นึกถึงบุญกุศลที่ได้พร้อมใจกันมา ฟังสวดพระอภิธรรม ซึ่งเราจะได้ น้อมนำบุญกุศลทุกๆบุญในวันนี้ บุญจากการฟังสวดพระอภิธรรม บุญจากการเจริญสมาธิภาวนา ในวันนี้ น้อมบุญนี้ อุทิศให้กับ คุณแม่จันรอน ซึ่งท่านได้ละโลกไปเมื่อวาน เป็นคุณแม่ของ คุณโยมแรม นักพิธีกรของเราที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เราจะได้น้อมบุญเนี้ย นะที่เราทำให้กับท่าน เป็นการส่งท่านไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ทำมาในอดีตที่ผ่านพ้นมาแล้ว บุญที่ได้ร่วมสร้างกับมหาปูชนียาจารย์ในทุกๆบุญ ทั้งการทำทาน รักษาศีล การเจริญสมาธิภาวนา การเผยแผ่งานพระศาสนา ในทุกๆบุญทีเดียว ซึ่งหลวงพ่อท่านบอกว่าเวลาเรานึกถึงบุญ ไม่ว่าจะเป็นบุญใดบุญหนึ่ง บุญในอดีตก็จะ ตามมาส่งผลประมวลรวมกัน เราจะได้น้อมบุญนี้เนี่ย อุทิศให้กับ คุณแม่จันรอน ให้ท่านได้มีส่วนในบุญกุศลที่เราทำในทุกๆบุญ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ ที่สร้างบารมีอยู่แล้ว ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสร้างบารมี ซึ่งท่านก็เข้าใจเรื่องของบุญกุศล เราในฐานะที่เป็น กัลยาณมิตรเป็นลูก เราก็ ถือโอกาสได้ส่ง ยอดนักสร้างบารมี ท่านก็ได้ใช้กายมนุษย์ ในการสร้างความดีสร้างบารมีมา ในชีวิตของท่าน เราก็ต้องทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ซึ่งความโศกเศร้านั้น ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเราได้ จะทำให้จิตเราตก แล้วก็ เป็นทางมาแห่ง อกุศลกรรม เป็นทางมาแห่งบาปอกุศล ซึ่งไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ในทาง กลับกัน ถ้าเราทำใจให้ตั้งมั่น มีสติ นึกถึงบุญกุศล ใจเราจะได้ผ่องใส แล้วก็จะได้มีพลังที่จะ ส่งบุญให้กับท่านได้ เต็มที่เต็มกำลังของเรา ท่านก็จะได้บุญอย่างเต็มที่เลย เราในฐานะที่เป็นลูก ก็ถือว่าเราได้แสดงความกตัญญูกับท่าน กตเวทีกับท่านมาอย่างดีแล้ว ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ในตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ สร้างบุญกุศลให้มากที่สุดให้กับท่าน ในช่วงที่ ท่านได้ละโลกไปเนี่ย เราก็ทำใจให้แช่มชื่นเบิกบานผ่องใส นึกถึงบุญอย่างเดียวเลย ให้ปิติในบุญ ให้ก็นึกถึงหน้าของท่าน เอาไว้ในใจของเรา ให้ชัดใสสว่างเลย ให้ท่านผ่องใสมีรอยยิ้ม นึกในใจของเรา แล้วก็น้อมถวายน้อม มอบบุญนี้ให้กับท่าน ขอให้ท่านเดินทางไปสู่สุคติ ให้มีความสุข มีความ สุขโตคือไปดี นะไปดุสิตบุรี เราก็นึกถึงบุญแล้วก็น้อมอุทิศให้ท่าน พร้อมๆกับ กราบ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ถ้าเกิด มีการผิดพลาดล่วงเกินทั้งกายวาจาใจก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดีหรือไม่มีเจตนาก็ดี เราก็ขอให้เป็นอโหสิกรรม อย่าได้มี เวรมีภัยต่อกัน ให้มีแต่ความ บริสุทธิ์ ทั้งเราและท่าน ที่จะได้สร้างบารมีต่อๆไปในภพชาติต่อๆไป เราก็น้อม นึกถึงบุญ แล้วก็นึกถึงท่าน แล้วก็อุทิศบุญให้กับท่านนะ So this time, just think about your good deeds, about uh, listening to the Abhidhamma chanting tonight, and also the merits of doing meditation here, meditation now, and also all of your good deeds that you have done in the past. And just dedicate your good deeds to คุณแม่จันรอน So and and wish her to be happy in, in her next life, next life. Just think about your good deeds and think about her and dedicate good deeds and wish for her. And also you may, if you like, you can ask for forgiveness. Maybe we have done something wrong, something inappropriate, inappropriate to her. Whether thinking, speech, or action, just ask for her forgiveness. So think about the good deeds and sending your good deeds to her and wish for her.
So this time we're going to uh, it's gonna be receiving a, a blessing in Pali language. Also, you can uh, continue to dedicate your good deeds to uh, the one who passed away. ตั้งใจรับพรพระนะ จะกรวดน้ำก็ได้นะนะ ใครจะกรวดน้ำก็เชิญได้นะ ตั้งใจรับพรพระนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตจินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะทาน สัพพีติโยวิวานชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมานเตภวันตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวัตธนสีลิสนีจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทาคินังทัชชะปุเพกตมนุษสรังนาหิรุณนังวะโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง เอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทากินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารัตตังหิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจักตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุปปตินังตุมเหหิปุญญาปสุตังอนัปปกันติ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเต
สาธุ ในลำดับนี้ขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์พระครูได้ให้โอวาท สักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
ก็ต้อง ขอ สวัสดีแล้วก็ เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ
สาธ
วันุนี้พระอาจารย์ อนุพงศ์ เนี่ยอาจารย์ท่านก็มาร่วมในพิธีด้วยแล้วก็มีพระอาจารย์ สาธิตพระอาจารย์อนันต์นะประจำห้องซูมของเราอยู่แล้วนะ ก็ ครบสี่รูปเลยนะวันนี้ นะก็
เจ้าค่ะ
ท่านก็มา ร่วมพิธีแล้วก็ เอาบุญให้กับคุณแม่ จันรอนภิญโญนะจ๊ะซึ่งท่านก็ได้ละโลกไปเมื่อวานนะจ๊ะ ก็ คณะสงฆ์ก็ พระอาจารย์ ก็ จะก็ได้ นึกอุทิศบุญให้กับท่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะ
โอ้
ท่านได้มีส่วนในบุญกับที่พระอาจารย์ได้ทำ
สาธุ
นะแล้วก็ วันนี้ก็ได้ กราบเรียน หลวงน้าท่านในที่ประชุมของ เจ้าวาดโอชิเนียนะว่ามีการสวด พระอภิธรรมให้กับคุณ คุณแม่ของโยมแรมนะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะ จัดจัดการให้นะจ๊ะซึ่ง กับพรุ่งนี้อาจจะมีอีกสองวันนะจ๊ะก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ซึ่งจะสวดทั้งหมดสามวันแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็เป็นวัน ฌาปนกิจ ใช่ไหมจ๊ะฌาปนกิจนะ ก็เดี๋ยว ก็คงจะมีคณะสงฆ์จากโอเชียเนียจากหลายๆวัดมาเอาบุญให้กับคุณแม่จันรอนด้วย นะก็ ให้เราทำตามหลักวิชาซึ่ง โรงแรมก็คง รู้หลักอยู่แล้วนะจ๊ะว่าต้องทำใจใสๆอย่างเดียว แล้วก็บุญให้ท่านเต็มที่ถ้าท่านยังไม่ได้ไปไหน ก็เจ็ดวัน นะเราก็มีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณท่านอย่างเต็มที่เลยอุทิศบุญให้ท่านตลอด เป็นการส่งท่าน นะ ให้ท่านไปดุสิตบุรี นะจ๊ะ ก็ให้เราทำให้เต็มที่ทำใจใสๆแล้วก็ ไม่โศกเศร้าเสียใจนะจ๊ะเพราะโศกเศร้าเสียใจก็ไม่มีประโยชน์ นะจ๊ะก็จะทำให้เราบุญหกบุญหล่นเปล่าๆนะจ๊ะให้ทำใจใสๆนึกถึงบุญอย่างเดียว แล้วก็บุญให้ท่านทุกๆวันเลยตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป นะก็ วันนี้ก็ พระอาจารย์ก็ อนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมเป็นกำลังใจนะจ๊ะแล้วก็มาร่วมพิธีเพื่อที่จะอุทิศบุญให้กับ คุณแม่จันรอนนะจ๊ะ ซึ่งก็ เป็น คุณแม่ของยอดกัลยาณมิตรของเรานะจ๊ะคุณแรมที่ก็ นะจ๊ะ มี นะจ๊ะ ได้ทำหน้าที่ที่โอเชียเนียเนี่ย นะจ๊ะเป็นพิธีกร กับหลายๆวัดที่นี่แล้วก็ หลายๆเมื่อกี้ไม่ใช่ที่นี่ด้วยนะจ๊ะทั่วโลกนะ <laughs> นะจ๊ะก็ นะจ๊ะมีส่วนได้สร้างบารมีได้ทำงานหมู่คณะอย่างเต็มที่เต็มกำลัง วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการทุกท่านนะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวพระอาจารย์สาธิตท่านก็จะเป็น เจ้าภาพนำสวดที่โอเบอรี่ นะแล้วก็วันต่อไปเดี๋ยวจะ confirm อีกทีว่า
อาจารย์คะ
จะเป็นที่ไหน
พรุ่งนี้โยมอยู่บนเครื่องเจ้าค่ะ วันที่
ไม่เป็นไร
อ๋อ เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ให้ ญาติโยมที่นี่ นะจ๊ะ
จัดการ
จัดการแล้วก็ อัดมาให้ดู <laughs> นะจ๊ะ
อ๋อเจ้าค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการทุกท่านนะจ๊ะทำใจใสๆทุกคน
สา ธุ
ตั้งใจบูชาพระเดี๋ยวพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
สาธุ ในนามของ เจ้าภาพนะเจ้าค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูเจ้าวาดวัดพระธรรมกายอัมบุรีพระอาจารย์พระครูสาธิตวัดพระธรรมกายโอโบรีนะคะแล้วก็พระอาจารย์อนุพงศ์พระอาจารย์หลวงพี่อนันต์แล้วก็เมื่อกี้เห็นหลวงพี่ยอดแวบๆเข้ามาด้วยนะเจ้าค่ะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะและก็ขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยที่ได้เข้ามาร่วมฟังการสวดอภิธรรมให้กับแม่ของแรมในวันนี้และก็กัลยาณมิตรที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างด้วยนะคะนำโดยพี่จอยพี่นุพี่อู๊ดพี่จุ๋ม พี่นวลนะคะที่เห็นแวบๆแล้วก็ที่ ออสเตรเลียของเราวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นนะคะ ก็มีพี่สมบูรณ์นะคะ คุณน้ำอ้อย พี่เอ น้องครีม น้องกุ้ง แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะคะ ก็อาจจะกล่าวไม่หมดเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวของแรมเองแล้วเนี่ยพรุ่งนี้นี่ก็ต้องเดินทางไปเมืองไทยอะค่ะ เพื่อที่จะไปร่วมประกอบพิธีกรรม วันนี้ก็ได้นั่งเขียนบทเสภา เพื่อที่จะไปขับเสภาหน้าเมนศพของแม่นะคะ ส่วนคุณแม่จันรอน ภิญโญแม่ของแรมนี่ก็ป่วยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมกันทั้งหมด สี่ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ด้วยโรคเบาหวานไตปอดเส้นเลือดตีบนะคะ แล้วก็ความดันเป็นโรค ก้อนเนื้อในสมองล่าสุดที่ตรวจพบนะคะ แล้วก็ท่านก็จากไปอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุ และขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะกราบ
กราบ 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 สาธุ